สวัสดีครับเพื่อนๆและท่านผู้ชมและน้องๆนะครับ พบกับผมสามารถวันนี้ผม Samart Jukunthod ก็ จะมาแนะนำวิธีการป้องกันแมลงวันทองไม่ให้วางไข่ที่ พุทรานะครับ แมลงวันทองจะมาวางไข่ ในลูกพุทราของเราก็มีวิธีป้องกัน2วิธีนะครับ วิธีที่1นะครับ ใช้ถุง ขุ่นห่อนะครับ นี่ครับคือวิธีที่1นะครับ ส่วนวิธีที่2ใช้กับดักนะครับ กับดักทำมาจากขวดน้ำนะครับ และใช้สารล่อนะครับนี่คือวิธีที่2นะครับ เห็นไหมครับแมงวันทองเข้าไป ในกับดักนะครับ ส่วนวันนี้ผม Samart Jukunthod ก็จะมา แนะนำวิธีที่1ก่อนนะครับการห่อ ลูกพุทรา ให้พ้นจาก การวางไข่ของแมลงวันทองนะครับ พุทราก็อยู่ด้านหลังของผมเองนะครับ พุทราตัวนี้พุทราน้ำอ้อยนะครับ ท่านผู้ชมครับ ก่อนเราจะห่อพุทรานะครับ ท่านผู้ชมสังเกตนะครับ ตรงนี้ จะมีเพี้ยนะครับ เพี้ยมาเกาะดูดน้ำเลี้ยงนะครับต้องใช้แปรง ขูดออกก่อนนะครับก่อนห่อนะครับ ถามว่าเพี้ยมาจากไหน เพี้ยก็มาจาก มดตัวเล็กๆนะครับ คาบเพี้ยขึ้นมา ให้เพี้ย ดูดน้ำเลี้ยงแล้วมดก็จะมากินน้ำเลี้ยงอีกทีหนึ่ง การป้องกัน ไม่ให้มีเพี้ยก็มีอีกหนึ่งวิธีนะครับ คือการ ใช้น้ำหน่อไม้ดองนะครับ ราด ที่รังมดหรือ ที่เราเห็นว่ามดอยู่ตรงไหน เดี๋ยวคลิปต่อไป ผมจะใช้ น้ำหน่อไม้ดองราด มาให้มดคาบเพี้ยขึ้นมาเกาะนะครับ ตอนนี้มา ห่อพุทรา กันก่อนนะครับทำความสะอาดก่อนนิดนึงนะครับ ขูดให้หมดเลยนะครับ ถ้าเราไม่ขูดเพี้ยออก พุทราก็จะไม่โตนะครับ เพี้ยก็จะดูดน้ำเลี้ยงหมด เอาละครับท่านผู้ชมสะอาดแล้วครับ ใช้ถุงขุ่นนะครับ อันนี้เป็นถุงห่อฝรั่งนะครับพอดี มันมีอยู่ผมก็เลยใช้ถุงนี้แทนถุงเล็กนะครับ ใหญ่กว่านิดใหญ่นิดนึงครับก็ไม่เป็นไรครับ ฉีก รูระบายน้ำนะครับ ถุงห่อฝรั่งเขาก็จะมีรูอยู่รูเล็กๆแต่ มันฉีกง่ายนะครับฉีกอย่างนี้ครับ แล้วก็ห่อการห่อก็ ช้อน อย่างนี้นะครับช้อนขึ้นมา ช้อนขึ้นมาแล้วก็มัดเลยครับ หูไขว้กันแล้วก็มัดเลยนะครับ มัด ตรงนี้ครับ เท่านี้ครับ การป้องกันแมลงวันทองนะครับ ป้องกัน การห่ออย่างนี้ป้องกันได้ 100% นะครับ แมลงวันทองหมดสิทธิ์ เข้าไปวางไข่แน่นอนครับ ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมเห็น กิ่งนี้ไหมครับกิ่งนี้มี2ลูกใช่ไหมครับ ระยะเขาไม่ห่างกันมาก เราจะไว้2ลูกก็ได้ครับ เด็ดใบออกนะครับ แล้วก็ช้อน จากด้านล่างขึ้น แล้วก็มัดเลยครับ เห็นไหมครับ นี่เราถุงเดียวเราไว้2ลูกนะครับ เอาไว้2ลูกได้ครับ ลูกโตครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ผม Samart Jukunthod ก็ขอจบคลิปวิธีห่อพุทราแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมชมแล้วมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับ และเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามและกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมอัปโหลดลงใน YouTube ส่วนวันนี้ผม Samart Jukunthod สวัสดีครับ